เมื่อกี้ดึงอยู่ โอ้ ครับนั่นนั่นนั่น ปลาคอครับปลาคอนะโอ้ย ตัวงามอยู่ต้นไหมตัวไข่อยู่ ตัวไข่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาครับ น่า โอ้เนี่ย โอ้ ครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่น เห็นไหมครับนั่นนั่นนั่น นั่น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  โอ้เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ หลังนี่เห็นดึงแต่ไกลเลยครับเนี่ย เห็นดึงอยู่ครับเนี่ยดึงอยู่ ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ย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  เดี๋ยวเบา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  เบาเบาเบา ฮะ เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ย หลังนี่เหลือเดี๋ยวมาแต่ไกลๆเห็นดึงอยู่ครับ หนึ่งอยู่ เนี่ยเนี่ย โอ้เห็นตัวปลาอยู่ครับ โอ้นั่นนั่น โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่ครับโอ้ยมาดูเล่นแต่ เอา นี่ครับ นี่ หลังนี้ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ อืมนั่นนั่นนั่น ดึงอยู่ครับ โอ้เดี๋ยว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 เสียวขึ้นมาครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นมา โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย นี่ หลังนี้ครับหลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย นู่ นู่ปุ่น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  โอ้เป็นปลาคอครับตัวงามครับตัวงาม ตัวงามตัวงาม ปลาคอตัวงามเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับ ขึ้นไปพี่เลย ครับหลังนี่ครับหลังนี่ดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ น้ำขุ่นเลย โอ้นี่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  โอ้โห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  โอ้ โห เนี่ย นี่นะ ขึ้นมาครับ โอ้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับพาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ หาอยู่หากินมาหาใส่เบ็ดคือเก่า <laughs> อ่าเงียที่ใส่มื้อนี้คือเงียจิหลีดครับ จิหลีด <laughs> ครับ จิหลีดเอา อ่ามาหอดหม่องใส่แล้วมื้อนี้มาใส่ที่ อ่าง ห้วยแอ่งโสกเชือกคือเก่าครับ มาทาง อ่าฟังอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง ทางบ้านโพทองเนาะครับทางบ้านโพทองเอา มาหอนหม่องไส้แล้วก็ ลุยเลยครับ แต่ว่าก่อนสิรับชมก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม ที่เขามาให้กำลังใจกันครับขอบคุณจากใจ ของนั่นน้องให้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเอาวันนี้มาฮอดอ่ะใส่เลยครับวันนี้ เอาหลังแรกแหกหมันครับ หลังแรกแหกหมัน ใส่เงี้ยจิหลีดเสียบกดเด้อครับเด้อ เสียบกดมันเอาเนี่ย เอาวันนี้ที่ใส่นี่แหละครับ เนี่ย ลอยอยู่นี่แหละครับเนี่ย ลอย ดอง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 อยู่นี่คือบ่ลอยหรอเนี่ย ฮะนั่นครับลอย ลอยอยู่ลอยอยู่เนี่ยลอยอยู่ อ่า หลังแรกครับเรียบร้อยครับ ครับพี่น้องครับหลังที่สอง หลังที่สองกับที่ใส่นี่แหละครับเนี่ย เนี่ย ลอยไว้นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ เอาสีใส่พี่น้องให้น้องเมืองแค่สองหลังเด้อครับเด้อ บานหนึ่งก็สิใส่ไปน้ำคู่สาเนี่ยนะครับไปพูน ถ้าบ่หมดก็สิโค้งลงมาทางข้างล่างครับ ข้างล่างนี่สิเป็น หนองสิเป็นห้วย ห้วยห้วยแอ่งเลยครับเนี่ย เอา เอาใส่ให้มันแล้วกันเลยครับเด้อ ใส่เลยแล้วจังมาติดตามจังมาเมืองนำกันครับเอา ฮะ ขออนุญาตใส่ให้แล้วกันครับ ครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดพอแล้วครับเหลือประมาณยี่สิบหลังนี่แหละเนี่ย บ่มีหม่องสิใส่ ใส่ไปทางพุ่นมัน อ่าเจอไปเจอน้ำเลิกข้ามไปบ่ได้ครับก็เลยถอยกลับขึ้นมาใส่ขึ้นมานี่ครับ ใส่น้ำหวยมานี่ใส่มานี่มานี่ ฮอดหม่องนี้ก็เลยหมด <laughs> หมดหม่องใส่ เพราะว่าทางพุ่นนั่นนะผู้กองกำปั้นน้องใส่ใส่ไปแล้วครับ ก็เลย ก็เลยมาเมืองเบ็ดหมู่เก่านี่แหละครับ อ่าหมู่ที่ใส่ไปที่แรกนี่แหละเอาเหลืออยู่ยี่สิบหลังอาจจะไปเสริมหม่องใดหม่องหนึงก็ได้หรอกครับหรือว่าสั้นก็ อ่า ไปใส่หม่องมัน อ่ามีปลามีหยังขันบ่สั่นขันบ่มีหม่องใส่อีหลีก็เอาไว้ครับเพราะว่าใส่ไปแล้วประมาณแปดสิบกว่าหลังแล้วเอา ยางกลับขึ้นครับมีแต่มีตัวว่าจังมาเมืองครับเนี่ย ครับพี่น้องครับเวลาหกโมง สี่สิบนาทีครับ อ่าใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว มายามเบ็ดรอบแรกครับ หลังนี้เป็นจังไหนโอ้เงี้ย เงี้ยเหลืออยู่ครับ อ่ามาเมืองหลังนี้ หลังนี้เงี้ยตายติเนี่ย โอ้เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเงี้ยครับเอา สิเปลี่ยนเงี้ยเราก็ที่ยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ มีแต้มมีโตสิไทยเบิ้งครับเอามาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน หลังนี้เห็นดึงอยู่ครับว่างั้น โอ้โห เห็นดึงเห็นดึงอยู่ อ่าเห็นดึงอยู่ครับ ฮะ โอ้นี่ครับ เป็นปลาคอครับปลาคอ อืมเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาครับ เลยสิหลุดโอ้ย อ่า นี่ นี่ครับนี่ครับโอ้ เนี่ยตกไข่อยู่ครับ พอปนพอปนเนี่ย พอได้ปนได้แก้ว โอ้ ตรงงามอยู่ครับตรงงามอยู่ เอา แต้มแรกแหกหมานครับ เดี๋ยวที่เก็บเลยเด้อครับเด้อ เก็บครับเก็บ หลังนี้ปลาคอน้อยครับ อ่าปลาคอปลาคอนี่ครับเนี่ย ปลาคอน้อยปลาคอน้อย อ่านั่นนั่นนั่น เอา โอ้ นี่ครับ โอ้เดี๋ยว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 จะปลดเอาเลยเด้อครับเดี๋ยวจะปลดเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอา เก็บเล็กผสมน้อยครับ ใส่เงี้ยไปขึ้นครับผม หลังนี่ดึงอยู่ครับ เมื่อกี้ดึงอยู่ โอ้ ครับนั่นนั่นนั่น ปลาคอครับปลาคอนะโอ้ย ตัวงามอยู่ต้นไหมตัวไข่อยู่ ตัวไข่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาครับ น่า เอา โอ้ยแมงมาหลายแต่นี่ นี่ครับเนี่ย ตัวไข่อยู่ครับตัวไข่อยู่ พอได้ป่นพอได้ป่นเนาะ เดี๋ยวเลยครับเด้อ ฮะอันนี้ใส่เงี้ยไปกันเหมือน หลังหลังนี่ครับ เห็นดึงจะอยู่ไกลๆไปครับเนี่ย อู้อู้ อู้เนี่ย โอ้ นี่ครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่น เห็นไหมครับนั่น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  โอ้เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ เอา ตัวนี้ตัวต่ำกว่าห้าหกขีดครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับ ไกลๆครับไกลๆนี่โอ้แมงมาหลายแต่แมงก็ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะ โอ้ เก็บเลยนะครับ อืม อย่างเงี้ยไว้วัน หลังนี่เห็นดึงแต่ไกลเลยครับเนี่ย เห็นดึงอยู่ครับเนี่ยดึงอยู่ ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ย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  เดี๋ยวเบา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  เบาเบาเบา ฮะ เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ย ตะกี้คือว่าดินไปไหนก็ มาพอพอคนเราดินตัวนี้ไหม มึงโตมันครับบัดนี้ โอ้ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ตัวไข่อยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบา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  ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ใจเย็นเย็น โอ้นี่ครับเนี่ย อืมเนี่ย ตัวงามอยู่เลยครับตัวไข่อยู่เอา อืมเอา เก็บครับเก็บ อ่า ใส่เงี้ยไว้บัดนี้ หลังนี้เหลือเดี๋ยวมาแต่ไกลๆเห็นดึงอยู่ครับ หนึ่งอยู่ เนี่ยเนี่ย โอ้เห็นตัวปลาอยู่ครับ โอ้นั่นนั่น โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่ครับโอ้ มาดูเล่นแต่เอา นี่ครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ เอาตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ไข่ตัวไข่โอ้ คือคือคือตัวนี้ก็คือ เนี่ย นี่ครับ เอาหลุดพอดี ข้าจะอ่างปลาอะไรเลยสิหลุดเอาจับได้พอดีครับเอาใส่ถุงก้อนใส่ถุงก้อน เออ เกือบมันกับมันอยู่น้ำมันบ่เหลือ เอาเรียบร้อยครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ อืมนั่นนั่นนั่น ดึงอยู่ครับ โอ้เดี๋ยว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 เสียวขึ้นมาครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นมา โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย นี่ อ๋อ เนี่ยเดี๋ยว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 มาเมืองโตมันครับมาเนี่ย มานี่ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวงาม ตัวใหญ่ตัวงาม โอ้ย เนี่ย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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับ เดี๋ยวไปเมืองก่อน นี่เนี่ยเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่ตัวงามครับตัวใหญ่ตัวงามนี่นี่นี่ เนี่ยโอ้โห เอา ปลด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  ใส่ถุงก่อนครับ โอ้ใส่ถุงเร็วจังว่าได้ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ครับหลังนี่ดึงอยู่ครับดึงดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วเนี่ย เนี่ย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  โอ้โหเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวงามครับตัวงามอยู่ เนี่ย นี่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ขึ้นมาตั้งโดนไปแล้ว อืมอยากตกน้ำ เดี๋ยวจะตกน้ำ มาครับมามาเมือง มาเมืองมาเมือง ตัวใหญ่ตัวงามครับ คุย เนี่ย นะครับมึงใกล้ๆครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวงามตัวเอาปวดปวดเลยนะครับเด้อ โอ้ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย หลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย โอ้เป็นปลาคอน้อยครับปลาคอน้อยเนี่ย ปลาคอน้อยเอา เอาเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาปลดครับ อุ้ยอุ้ยหลุดซ้ำโอ้ยเอาขนเอา โอ้ย โอ้เอา หลุดไปซ้ำครับเอาบ่เป็นหยัง อ่ามันบ่ถึงข้าวมันตีเอา ปล่อยไปครับ ครับพี่น้องครับเวลาสามทุ่มกว่าๆครับ มายามเบ็ดรอบที่สองครับ เอา หลังแรกก็เหมือนเงีย หลังที่สองก็เหมือนเงียครับเนี่ย เอาเดี๋ยวจะเปลี่ยนเงีย เรียบร้อยแล้วครับเด้อ เอามีแต้มมีโตสิไทยเบิ้งครับ เอามาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน หลังนี้ครับหลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย นู่ นู่ปุ่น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  ปุ่น โอ้เป็นปลาคอครับตัวงามครับตัวงาม ตัวงามตัวงาม ปลาคอตัวงามเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับ ขึ้นไปพี่เลย อ้าว ตัวใหญ่ตัวงามครับนี่ ตัวใหญ่ตัวงามเนี่ยเอา มามึงมามึงครับ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ เต็มกำเลยครับ เนี่ย อ่าเนี่ย โอ้ ตัวงามครับตัวงาม นะ เต็มกำเต็มกำอุ้ยชุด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  เนี่ย เอาอ่านจังน้อย <laughs> นี่ครับโอ้ เนี่ย เอา เก็บครับเก็บ โอ้ แต้มแรกแหกหมันครับ เนี่ย เก็บครับเก็บ อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ครับมัน มาอีกแล้วครับ นี่ครับแต้มหนึ่ง แต้มสวยๆครับเนี่ย อู้ หู เนี่ย เออนี่ครับ นี่ โอ้ตัวงามอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาครับ อู้เอา เอาเอา เดี๋ยวจับเอาเลยครับ อืม นะ โอ้ตัวงามครับตัวงาม ตัวงามอีกแล้ว เนี่ย โอ้ ครับ เดี๋ยวเอาให้มึงใกล้ๆครับเนี่ย นี่ โอ้ ตัวงามตัวงามครับเนี่ย เนี่ยเอา โอ้ เอา นี่ครับ เอาตัวงามตัวงาม เก็บครับเก็บ เก็บเพอเรียบร้อย ใส่เงี้ยไว้กันครับบัดนี้ มาเมืองหลังนี้ครับ นะปลาปลาดินอยู่ครับนะ นะเนี่ย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ โอ้ใครอยู่ตกพอปนอยู่ครับนี่ พอปนพอปน เนี่ย ตัวพอปนอยู่นี่ใครอยู่ด้วยครับ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา โอ้ เอาเก็บเลยนะครับเด้อ เก็บเลยครับเก็บเลย พี่น้องครับเวลาตีสามกว่าๆเกือบสิตีสี่แล้วครับ พาพี่พาน้องมากู้เบ็ดครับ <laughs> เอารอบสุดท้ายแล้วมาลุ้นน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำการสิหมานหรือบ่หมาน มีแต้มมีโตว่าจังมาเมืองกันนี่ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกู้ไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ มีแต้มมีโตสิไทยเบิ่งครับ เอา นี่ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับอู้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  อู้อู้พุ่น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  เอา อู้ นี่ครับ อู้ เดี๋ยวขึ้นมาแวะ <coughs> นี่ โอ้ ตัว ตัวงามครับตัวงาม ตัวงามตัวงามนี่ครับ โอ้เต็มกำเลยเพื่อน โอ้ เอา เก็บเลยนะครับเด้อเก็บเลยเก็บเลย อ่า มาแล้วครับ อืมเป็นปลาข้อน้อยครับ พอปนนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย พอได้ปนพอได้ปนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวขึ้นมาครับ พอได้ปนพอได้ปนอ้าวเนี่ย อ่า ครับ เนี่ยพอได้ปนอยู่ อ้าวเก็บเลยเลยครับเด้อ เดี๋ยวจะปนเลยครับ นี่ อ่าเก็บครับเก็บ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนี่ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนี่เนี่ยเนี่ย นี่ ปลาคอน้อยครับพอได้ปนพอได้ปน อ่าเอาเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ย อ่าเดี๋ยว เก็บเล็กผสมน้อย ครับ พอได้ปนได้แก้วเอา เก็บเลยเด้อครับเด้อ อ่าปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย พอได้ปน สองตัวปนนี่ที่นี่ เอาเก็บครับเก็บ ครับหลังนี่ครับหลังนี่ดึงยกครับเมื่อกี้นี่ น้ำขุ่นเลย โอ้นี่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 โอ้โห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  โอ้ โอ้ เนี่ย นี่นะ ขึ้นมาครับ โอ้ ตัวไข่เนี่ยอยู่นี่ ตัวไข่เนี่ยไข่เนี่ยเอา อืม อืมไข่อยู่ไข่อยู่ไข่อยู่ อ่าเก็บเลยครับเก็บเลย อ่า มาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ เนี่ย เนี่ย โอ้โห ครับ เนี่ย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  โอ้ เอาเอาขึ้นมาครับ เออเนี่ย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  โอ้เอา พอปนอยู่ดอกพอปนอยู่ พอได้ปนในเกี่ยวโอ้ โห ใครอยู่หรอครับเนี่ย อ่าพอได้ปนพอได้ปน นี่ครับ เออเนี่ย เอา เก็บเลยเด้อครับเด้อ อ่า เก็บเก็บเก็บ ผลงานของการใส่เบ็ดรอบนี้แหละครับเนี่ย มีปลาขอใหญ่ หลายตัวอยู่พอได้อยู่ได้กินครับ เอา เอาปลาให้เมืองแล้วก็ที่ล่าจากกันโดยการเอาปลาให้เมืองนี่แหละครับเอา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่า ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ เข้ามาติดตามรับชมครับ อ่าขอบคุณหลายๆ อ่าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ